ซึ่งอุณหภูมิมันจะบอกทุกอย่างเลยนะครับ มันจะบอกที่ว่า คือมันรองรับได้สี่ตัวนะครับ อันนี้ถ้าคุณจะเพิ่มไปคุณก็สามารถกดเพิ่มได้นะครับ ใช้รถคันไหนบ้างนะครับ อ่า มันบอกว่า สิบสองจุดเจ็ดจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิ สามสิบสี่ โวลต์ กราฟตรงนี้คุณสามารถเปิดเช็คดูได้รีได้ยาวนานขึ้น Android และ iOS นะครับ สแกน นี่ กดคลิกไปนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เปิดออกมา อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อก็คือการต่อเนี่ยสายขั้วบวกขั้วบวก สายแดงขั้วลบ สายดำนะครับ สามารถเชื่อก็คือเราสามารถเช็คแบตเตอรี่ และก็การทำงานของแบตเตอรี่เวลาขับรถนะครับ เวลาขับรถได้ เราสามารถเช็คผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ เราสามารถเช็คผ่านโทรศัพท์มือถือ โดยผ่าน อ่า ตอนนี้ผมมีตัวหนึ่งตัวแล้ว ผมจะใช้อีกหนึ่งตัว ผมก็มากดเพิ่มนะครับ นะครับ อ่า เพิ่ม อ่า เพิ่มใหม่นะครับ แล้วผมก็จะสแกน serial number มันจะบอกว่าสแกน serial number นะครับ การติดตั้งนะครับ การติดตั้งของเราก็จะเป็นขั้วบวกอย่างนี้นะครับ ต่อมากับแบตเตอรี่ขั้วลบ แล้วก็ติดสำหรับติดกับแบตเตอรี่อย่างนี้เลยนะครับ ก็การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเปิดตัวชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ นี่เราก็จะต่อแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยนี่นะครับ นี่มันจะบอกว่า อ่า เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เก้าสิบห้า ตอนนี้ผมใช้ตัวที่สองนะครับ เปิดขึ้น นี่ผมอยู่ในรถนะครับ ผมยังไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ ผมจะกดสตาร์ทรถ นี่กดสตาร์ทรถนะครับ นี่ ซึ่งอุณหภูมิมันจะบอกทุกอย่างเลยนะครับ มันจะบอกที่ว่าอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถึง อ่า สิบสี่ โวลต์ถึง สามสิบห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ผมดับเครื่องรถแล้ว อ่า กราฟมันจะบอกว่าแบตเตอรี่ลดลงนะครับ จากการชาร์จอยู่ก็จะบอกว่า voltage ลดลงนะครับ มันมีประมาณนี้เนี่ยกำลังลดกราฟกำลังลดนะครับ